สวัสดีครับ ผมหมอภัทรภูมิครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครบรอบ หนึ่ง ปีของการตรวจพบว่ามีคนไทยติดโควิด รายแรกนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้มีจำนวนผู้ที่ติดเชื้อโควิดทั้งหมดเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น รายแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน สาม สัปดาห์หลังเนี่ยมีผู้ที่ติดเชื้อมากถึงมากกว่า ห้าพัน คนทีเดียว เพราะนั้นจึงยังเป็นเรื่องที่เราจะต้องระมัดระวังนะครับ ในการที่จะป้องกันตัวเอง หลีกเลี่ยงการเดินทาง พยายามทำงาน work from home นะครับ หรือว่า จะต้องดูเรื่องของถ้าเกิดมีความจำเป็นที่จะต้องออกมานอกบ้าน ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยเสมอนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับ ใช้แอลกอฮอล์เจลต่างๆ เพื่อจะลดโอกาสในการที่จะติดเชื้อโควิดให้มากที่สุด หวังว่าในช่วงปีนี้เราน่าจะมีวัคซีนที่จะทำให้เราหายใจหายคอกันดีขึ้นนะครับ กลับมาพูดเรื่องของเราในวันนี้นะครับ วันนี้หมอก็จะมาพูดถึงเรื่องที่บางท่านก็ทราบดีแล้วล่ะครับนะ บางท่านก็บอกว่า อืม รู้งี้ ซึ่งมีคนเคยบอกครับ รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้งี้นะครับ รู้งี้ตรงนี้หมอก็จะบอกถึงว่า บางท่านบอกว่า เมื่อไหร่นะที่ควรจะมีลูก เราน่าจะยังมีโอกาสที่จะมีลูกอยู่เยอะนะ และอันนึงเลยที่เป็นปัจจัยนะครับ ในการที่บอกว่าคนคนนั้นเนี่ยยังมีโอกาสมีลูกได้มากน้อยแค่ไหน ก็คือเรื่องของไข่ที่อยู่ในรังไข่ บางท่านก็มั่นใจครับว่าโอ้ฉันยังมีไข่อยู่เยอะแยะมากมายเลย แต่บางท่านก็บอกเอออะไรบ้างนะ ที่จะเป็นตัวบอกว่า ไข่เหลือน้อยแล้วนะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับว่าอะไรบ้างที่จะพอกระตุ้นเตือนให้เราทราบว่าเรามีไข่เหลือน้อยแล้ว และจะได้มีการวางแผนในเรื่องของการที่จะมีบุตรได้อย่างเหมาะสมถูกต้องนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแขกรับเชิญเราเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นมดลูก นี่ก็คือรังไข่ครับ เป็นที่ที่มีไข่ อย่างที่หมอเคยเล่าให้ฟังในคลิปก่อนหน้านี้นะครับนะว่าเกี่ยวกับเรื่องของไข่ที่อยู่ในรังไข่เนี่ยที่จริงถูกสร้างมาตั้งแต่คุณผู้หญิงอยู่ในท้องคุณแม่นั่นแหละ และจำนวนไข่ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย มีแต่จะลดลงไปเรื่อยๆ แม้ว่าตอนที่แรกเกิดจะมีจำนวนมากก็ตาม แต่เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นและเริ่มที่จะมีไข่ตก จำนวนไข่ก็จะน้อยลงไปตามลำดับ จนกระทั่งเมื่อถึงเวลาที่หมดประจำเดือน ในตอนนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะยังพอมีไข่เหลืออยู่ในรังไข่อยู่บ้าง แต่ก็จะเป็นไข่ที่ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ ก็จะไม่มีไข่ตกได้ตามปกติ และนั่นก็คือสิ่งที่ตามมาก็คือเราก็จะไม่มีประจำเดือนนั่นเองนะครับ ทีนี้ ถ้าฟังถึงตรงนี้ก็จะพอเข้าใจได้ว่าส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของอายุนะครับ เมื่อเราอายุเริ่มมากขึ้น ไข่ที่อยู่ในรังไข่ก็จะเหลือน้อยลงไป หรือที่เหลืออยู่ก็จะมีคุณภาพน้อยลงไปนะครับ บางท่านก็อาจจะใช้ว่า สามสิบ ปี สามสิบห้า ปี สี่สิบ ปี ผมเรียนอย่างนี้เอาตัวเลขง่ายๆนะครับ ยังมีเพลงลูกทุ่งกับสามสิบยังแจ๋วเป็นต้นนะครับหรือว่าจะเป็นสามสิบห้าปีอย่างที่เราอาจจะเคยได้ยินว่าพออายุสามสิบห้าปีแม้ว่าตั้งครรภ์ก็ต้องกลัวเกี่ยวกับเรื่องของโรคทางพันธุกรรมเช่นดาวน์ซินโดรมในลูกเป็นต้นอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกว่าไข่เริ่มจะเสื่อมแล้วนะทำให้มีเรื่องของโครโมโซมที่ผิดปกติในไข่แล้วก็ทำให้ลูกที่เกิดมาก็มีโอกาสที่มีโครโมโซมที่ผิดปกติอย่างเช่นดาวน์ซินโดรมเป็นต้นอันนั้นนะครับที่จริงก็ยังมีอีกหลายโรคเพราะฉะนั้นอายุก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการที่เป็นคุณแม่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเข้าสู่นิติภาวะบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับเลยยี่สิบปี จนกระทั่งถึงสามสิบปีอันนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดของการมีบุตรแต่ว่าบางท่านอาจจะไม่พร้อมก็จะมีเกรย์โซนก็คือตั้งแต่สามสิบปีขึ้นไปแต่เมื่อไรก็ตามที่ตั้งแต่สามสิบห้าปีขึ้นไปสี่สิบปีขึ้นไปตรงนั้นคงเป็นตัวที่ต้องเริ่มมองแล้วครับนะว่าเราน่าจะเริ่มมีโอกาสที่จะมีลูกยากขึ้นตามลำดับ นอกเหนือจากเรื่องประวัติก็คือเรื่องของการที่มีลักษณะของเอ่ออาจจะมีเรื่องของโรคที่ทำให้มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการผ่าตัดรังไข่ในอดีตนะครับบางท่านมีซิสต์หรือมีเนื้องอกของรังไข่จำเป็นที่ต้องได้รับยาหรือได้รับการรักษาโดยการผ่าตัดบางส่วนของรังไข่หรือรังไข่ทั้งอันออกไปเป็นต้นอันนี้ก็เป็นประวัติที่ชัดเจนนะครับอีกอันนึงก็คือโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภูมิคุ้มกัน นะครับอย่างเช่นต่อมไทรอยด์ต่อมไทรอยด์เนี่ยเป็นต่อมไร้ท่อในสตรีที่ บุรุษก็มีนะครับแต่ปรากฏว่าในสตรีเนี่ยมีเรื่องของภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติและมีผลต่อต่อมไทรอยด์ได้ทำให้มีเรื่องของต่อมไทรอยด์อักเสบจากภูมิคุ้มกันเป็นต้นหรือจากเรื่องใดๆก็ตาม นอกจากต่อมไทรอยด์และที่เป็นเป็นต่อมไร้ท่อแล้วเนี่ยรังไข่จริงๆก็เป็นอวัยวะอันหนึ่งที่มีลักษณะเป็นต่อมไร้ท่อที่สร้างฮอร์โมนเพศหญิง รังไข่ก็อาจจะได้รับการกระทบกระเทือนเนื่องจากมีเรื่องของภาวะภูมิคุ้มกันที่ไวเกินในบางสถานการณ์ได้เช่นกันงั้นอย่างบางคนที่เคยมีประวัติในเรื่องของภาวะภูมิคุ้มกันไวเกินเช่นมีปัญหาเรื่องของต่อมไทรอยด์ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับว่ารังไข่ท่านอาจจะมีปัญหาได้ด้วยนะครับ ประวัติในครอบครัวของท่านเองที่พี่น้องฝ่ายหญิงมีประจำเดือนหมดเร็วมากๆนะครับอันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่จะต้องคิดถึงด้วยเหมือนกันหรือพี่น้องมีลูกยากก็อาจจะต้องคิดถึงเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับว่าในตระกูลของท่านมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับทางพันธุกรรมเนี่ยทำให้การทำงานของรังไข่ไม่ได้ปกติมากนักก็เป็นไปได้นะครับ นอกเหนือจากเรื่องของประวัติที่เราอาจจะพอนึกได้ว่าเรามีอาการผิดปกติอย่างไรบ้างแล้วเนี่ยอาจจะต้องไปคิดไปถึงเรื่องของการตรวจร่างกายครับการตรวจร่างกายโดยแพทย์และอาจจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือเช่นการตรวจอัลตราซาวด์เพื่อไปดูว่าลักษณะของรังไข่นี้ปกติหรือไม่ มีขนาดที่ปกติไหม หรือเล็กผิดปกติมากจนกระทั่งมองเห็นได้ยากจากการตรวจทำอัลตราซาวด์หรือแม้กระทั่งในการทำอัลตราซาวด์เนี่ยบางครั้งในเครื่องมือเครื่องมือที่ดีๆเนี่ยเราสามารถพอมองที่จะเห็นถุงไข่ที่อยู่ในรังไข่นี้ได้ ถ้าเรายังเห็นถุงไข่ที่อยู่ในรังไข่เนี่ยค่อนข้างเยอะ ก็อาจจะพอบอกได้ครับว่ามีไข่อยู่ค่อนข้างเยอะ แต่ในบางครั้งเราอาจจะเห็นรังไข่ที่มีขนาดเล็กมากๆ ประมาณแค่เซนเดียวหรือเล็กกว่า ซึ่งปกติแล้วเนี่ยรังไข่อาจจะประมาณสองเซนกว่านะครับ แต่ถ้าเหลือประมาณเซนเดียวหรือเล็กกว่า และแทบจะมองไม่เห็นถุงไข่ข้างในเลย ก็เป็นตัวบอกอันหนึ่งครับว่าน่าจะมีไข่เหลืออยู่น้อย นอกเหนือจากการทำอัลตราซาวด์แล้ว การตรวจเลือดดูฮอร์โมนบางชนิด ก็สามารถทำให้บอกได้เหมือนกันครับว่ารังไข่เราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ในสมัยก่อนก็จะมีฮอร์โมนที่จะต้องตรวจตอนช่วงที่มีรอบเดือนนะครับ เช่นฮอร์โมน เอฟ เอช เอส แอล เอช เป็นต้นนะ อาจจะต้องตรวจประมาณวันที่หนึ่ง วันที่สอง หรือวันที่สามของรอบเดือน ในปัจจุบันนี้เราก็จะตรวจฮอร์โมนที่ชื่อว่า เอ เอ็ม เอช ซึ่งสามารถตรวจได้วันไหนก็ได้ของรอบเดือน ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะบอกได้ครับว่ารังไข่ของเราเนี่ยน่าจะยังมีไข่เหลืออยู่มากน้อยแค่ไหน อาจจะบอกไม่ได้ถึงขั้นว่ามีจำนวนเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยก็บอกได้ว่าที่ช่วงอายุของเราเนี่ยจำนวนไข่ที่อยู่ในรังไข่เนี่ยตรงไปตรงมากับอายุของเราหรือเปล่า สัมพันธ์กับอายุของเราหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นในในผู้ที่มีประวัติที่น่าสงสัย หรือว่า เอ่อมี เอ่อตรวจร่างกายแล้ว ตรวจอัลตราซาวด์แล้วมีลักษณะของรังไข่ที่ผิดปกติเล็กๆมองไม่เห็นถุงไข่ การตรวจเลือดเพื่อจะดูฮอร์โมนพวกนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับ สุดท้ายก็คือบางท่านเข้าสู่ เอ่อการรักษาบ้างแล้วนะครับ แต่อาจจะเอ่อต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอย่างเช่น อาจจะยังไม่ได้ตรวจฮอร์โมนบางตัวเป็นต้นนะครับ แต่อาจจะเริ่มได้รับการใช้ยากระตุ้นไข่ เช่นยากิน หนึ่ง เม็ดนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สาม หรือวันที่ห้าของรอบเดือนเป็นเวลา ห้า วันอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าร่างกายทำงานได้ตามปกติเนี่ย ยาพวกนี้ก็จะไปกระตุ้นทำให้ ต่อมใต้สมองสร้างฮอร์โมนมากระตุ้นที่รังไข่ เพื่อให้รังไข่เนี่ยมีจำนวนไข่ตกมากขึ้นกว่าปกติ แต่ถ้าเกิดว่ามีการรับยานั้นไปแล้ว แต่ก็ปรากฏว่าก็ไม่สามารถทำให้มีไข่ตกได้ตามปกติ หรือว่ามีไข่ตกเท่าหนึ่งใบตามจำนวนปกติในธรรมชาติ ก็ให้เห็นแล้วล่ะครับว่าการทำงานของรังไข่ของท่านเนี่ยมันไม่ได้ปกติอย่างที่ควรจะเป็นแล้ว ทั้งหมดนี้ก็เป็นบางส่วนนะครับที่ใช้ในการประเมินว่า ไข่ยังเยอะอยู่หรือเปล่า ถ้าเรารู้ว่าไข่เรายังเยอะอยู่ เรารู้ว่าไข่เราเหลือน้อยแล้ว นั่นน่าจะได้ประโยชน์ครับในการที่จะตัดสินใจในการที่จะวางแผนว่าเราจะมีลูกกันอย่างไรต่อไปนะครับ วันนี้หมอก็เล่าให้ฟังเท่านี้นะครับ มีโอกาสจะกลับมาเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ